วันนี้เราจะมาอ่อมหอยกัน ให้ไหม้ก่อน พอไหม้พอทีปุ๊บ หอยลงไป มะระขี้นก แล้วก็ผักกะแยง บวบ ต้นหอมผักชี ผักชีลาว แล้วก็ใบชะพลู ส่วนเนื้อปลาก็จะใช้เนื้อปลานิล จะได้เอาแต่เนื้อ ไม่อยากจะมีก้าง ส่วนหนึ่งก็เนี่ย ครบเซต นี่ แล้ว จะสุกแล้ว บวบสุกแล้ว ได้เรื่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวใส่ผักทีนี้ ตบท้ายด้วยใบชะพลู มะระขี้นก มะระขี้นกเนี่ย นี่แนะนำให้เอาลงพร้อมกันกับผักกะแยงเลย จบงาน อ่อมหอยยั่วๆ มาแล้วจ้า โอ้ย อย่างขั้นเทพเลยนะผมทำเนี่ย หอยตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหม หอยจุ๊บเนี่ย มา โอ้ย สุดยอด มา มากินกัน